ยกนิ้วให้เลยเผยคำพูดที่แกรีเนวินกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชื่นชมอเลฮานโดรกานาโชตัวรุกชาวอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโยงถึงเวรูนีและดิมิทาเบอร์บาตอบ วันที่ 27 พฤศจิกายน 66 ยกนิ้วให้เลยเผยคำพูดที่แกรีเนวินกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชื่นชมอเลฮานโดรกานาโชตัวรุกชาวอาร์เจนตินา ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์โยงถึงเวรูนีและดิมิทาเบอร์บาตอบอดีต2ดาวยิงระดับตำนานของทีมย้อนกลับไปยังเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอเลฮานโดรกานาโชจักรยานอากาศใส่เจ้าถิ่นอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันตั้งแต่นาทีที่3ทำให้ประตูนี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเวรูนีและดิมิทาเบอร์บาตอบอดีต2ตำนานดาวยิงของทีมที่เคยยิงในลักษณะนี้ใส่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2011 และยิงใส่เกมเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูล 3-2 เมื่อวันที่ 19 กันยายนปี 2010 ตามลำดับ ล่าสุดแกรีเนวินออกมากล่าวว่าเอาจริงๆนะผมไม่เคยเห็นลูกยิงตีลังกาที่สวยแบบนี้ด้วย ตาของตัวเองมาก่อนผมนับรวมถึงประตูของเวรูนีที่เคยยิงได้ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และประตูของดิมิทาเบอร์บาตอบที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลไปด้วยเขาอเลฮานโดรกานาโช แทบไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดประตูนี้ขึ้นรวมถึงแม้แต่ตัวของผมเองที่ไม่อยากจะเชื่อเช่นกันมันเป็นประตูที่วิเศษมากๆ